สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูไม้มงคลในยามค่ำคืนนะคะ หลังจากเลิกงานก็มาแวะดูไม้มงคลนะคะ ที่สวยสดงดงามนะคะ ใบจะเป็นมันเมาวาวๆนะคะ อันนี้ก็คือกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ เป็นไม้มงคลโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะมีหลายคนนะคะที่ยังข้องใจและก็ยังสงสัยเข้ามาถามบ้านไร่วังพยอมอยู่เรื่อยๆนะคะ ว่า กวักพระพุทธเจ้าหลวงกับ กวักนางพญาใหญ่ต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้บอกไปหลายๆเที่ยวแล้วนะคะ หลายๆครั้ง ก็ยังมีหลายๆท่านนะคะได้ โทรเข้ามาหรือว่าแชทเข้ามาสอบถามอยู่ตลอดนะคะ ก็เลยจะบอก เป็น ในคลิปให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ว่า กวักพระพุทธเจ้าหลวง กับ กวักนางพญาใหญ่ ต่างกันอย่างไรนะคะ ใบเขาอาจจะเหมือนกันนะคะ หรือว่าคล้ายกันนะคะ ถ้าตั้งอยู่ในที่เดียวกันนะคะ กวักนางพญาใหญ่ใบจะใหญ่กว่านะคะ และก็จะยาวกว่า สีของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ จะไม่มีลายสีเหลืองเหลือบๆในเนื้อใบนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมองถ้ามองดีๆนะคะ จะมีลายสีเหลืองริ้วอยู่ในเนื้อใบนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือก้านนะคะ ก้านเขาจะสั้นนะคะ จะพ้นจากคอดินขึ้นมาจะสั้นนะคะ ให้งามขนาดไหนก็สั้นนะคะแต่ถ้ากวักนางพญาใหญ่นะคะ ก้านเขาจะยาว ยาวได้เป็นฟุตเลยนะคะ และใบเขาจะปกลงมาคลุมกับกระถางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นก้านสั้นหมดเลยนะคะ กวักพระพุทธเจ้าหลวงไม่ชอบน้ำชื้นแฉะนะคะ ชอบ ดินที่ เปียกชุ่มเฉยๆนะคะ แต่ไม่ถึงกับชื้นแฉะนะคะ ถ้าเราปลูกชื้นแฉะเกินไป รากเขาจะเน่านะคะ ใบเขาจะเป็นราสนิมนะคะ อันนี้ก็ รอดปลอดภัยมาได้นะคะ จาก หน้าฝนปีนี้ก็คือการใช้ น้ำขมิ้นนะคะ ฉีด ใบอยู่อาทิตย์ละครั้งหรือว่า5 วันครั้งนะคะ ก็เลยจะได้ใบที่สวยงามแบบนี้นะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีราสนิมนะคะ วันนี้ก็เลยมา พูดถึงกวักพระพุทธเจ้าหลวงไม้มงคลโบราณนะคะตอนนี้หายากยิ่งนะคะและราคาก็สูง มีเท่าไหร่ก็ หมดนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะคะ ก็จะมี ที่แบ่งจำหน่ายได้อีก2ต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นกวักพระพุทธเจ้าหลวงไม้มงคลโบราณนะคะ เป็นไม้ในวงของ ที่เขาเรียกว่าในวงสูงนะคะ ก็ปลูกตั้งไว้ต้องให้สูงจากทางเท้าทางเดินนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนี้ก็จะปลูกในวันพฤหัสบดีนะคะ ข้างขึ้นของทุกๆเดือนนะคะปลูกได้ หรือว่าตำราใครก็ตำราคนนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นตำราของคุณตาบ้านไร่วังพยอมก็ถือปฏิบัติมาแบบนี้มาตลอดนะคะ สำหรับกวักพระพุทธเจ้าหลวงไม้มงคลโบราณ ที่หายากและก็ใกล้สูญพันธุ์นะคะ จะมีเห็นก็คือกวักนางพญาใหญ่ที่คล้ายกันมากนะคะ แต่ของบ้านไร่วังพยอมนี้ กวักนางพญาใหญ่ยังไม่ได้มานะคะมีคุณยายข้างบ้านนะคะ บอกให้ไว้ก็ยังไม่มีเวลาไปเอานะคะและอีกอย่างหนึ่งบ้านคุณยายตอนนี้ก็น้ำท่วมด้วยนะคะ ก็เลยไป ข้ามไปเอาไม่ได้นะคะก็ต้องรอก่อนนะคะถ้ารอแล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะคะให้ดูให้เห็นให้รู้กันนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมา ทำความรู้จักกันอีกครั้งนะคะหลังจากห่างหายจากกวักพระพุทธเจ้าหลวงมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีคนเข้ามาสอบถาม ทั้งไลน์ทั้งแชททั้งโทรมาสอบถามนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ